ความหมายที่ซ่อนอยู่ในเส้นกากบาทกลางฝ่ามือ วันนี้เรามีเรื่องราวของการดูลายมือ หรือศาสตร์การดูลายมือมาฝากกันอีกเช่นเคยครับ โดยวันนี้ขอนำเสนอเรื่องราวจากหมอดูชื่อดัง ที่ได้บอกเล่าเรื่องราวของเส้นลายมือ เส้นกากบาทกลางฝ่ามือ ว่าแท้จริงแล้ว เส้นนี้มีความหมายว่าอย่างไร มีแล้วจะดีหรือไม่ดี ไปรับชมรับฟังพร้อมๆกันเลยครับ เส้นกากบาทกลางฝ่ามือ ความหมายก็คือ คนที่มีเส้นกากบาทกลางฝ่ามือ ไม่ว่าจะอยู่ข้างซ้ายหรือข้างขวา หรือมีทั้งสองฝ่ามือเลยก็ดี มักจะขึ้นอยู่ในลายมือของผู้มีเหตุมีผล ชอบที่จะสอนและให้ความคิดเห็นกับทุกคน ส่วนใหญ่จะขึ้นในมือของเจ้าอาวาส เกจิอาจารย์ ครูบาอาจารย์ หรือผู้ชำนาญการด้านหนึ่ง ผู้ที่มักมีจิตใจหนักแน่น และมีจุดยืนของตนเอง ยิ่งอยู่ในบุคคลที่มีความเข้มแข็งอยู่แล้ว จะยิ่งชอบค้นหา แสวงหา กากบาทนั้น ยิ่งกว้างใหญ่ ยิ่งดี ผมเคยเห็นในลายมือของวูดดี้ เป็นกากบาทกลางฝ่ามือใหญ่มาก จึงไม่แปลกที่วูดดี้ได้หนึ่งในร้อย ผู้ทรงอิทธิพลต่อสื่อในภาคเอเชีย ลองปั้นใครหรือช่วยเหลือใคร คนนั้นย่อมไม่ธรรมดา และเช่นเดียวกันครับ ถ้าผู้มีเส้นกากบาทกลางฝ่ามือนั้น ไปกลั่นแกล้งใคร หรือทำผิดประการใด ก็โดนทำโทษเช่นเดียวกัน ก็เรียกว่าเป็นเส้นเหลือเชื่อเส้นหนึ่ง ทางพระเขาเรียกว่า เส้นผลบุญและเวรกรรมที่ทำกันมาแต่ชาติปางที่แล้ว บางที่ยังหมายถึงคนระลึกชาติได้ ด้วยความรู้สึก จึงยังต้องมาทำหน้าที่ช่วยเหลือผู้คน บางคนบวชพระไม่สึก บางคนทำหน้าที่ครู บางคนเป็นหมอ รวมถึงหมอดู เพราะยังหมายถึงซิกเซนส์และลางสังหรณ์ได้ด้วย บางคนที่เชื่อเรื่องของมีองค์ หรือคนทรงเจ้า ที่มีองค์อยู่ในตนเอง ตามที่บุคคลนั้นเคารพนับถือ จึงตั้งชื่อตามสิ่งที่ตนเองเคารพบูชา และคนที่มีเส้นกากบาทกลางฝ่ามือ มักจะแคล้วคลาดอยู่ตลอดเวลา ไม่ค่อยมีศัตรู เพราะศัตรูมักจะแพ้ภัยตนเอง หรือศัตรูกลับมาเป็นมิตรอยู่ตลอด เขาเรียกว่ามีพระเกศคุ้มครอง บางท่านมักจะพูดจาตรงๆ ไม่อ้อมค้อม มักจะชอบอยู่กับป่า กับเขา หรือปีกวิเวก ขึ้นอยู่กับอารมณ์ของผู้นั้นอีกที ถ้าสำหรับไม่ว่าผู้ชายหรือผู้หญิง ควรมีทั้งสองข้างถึงจะดี ถ้ามีข้างใดข้างหนึ่ง จะมีนิสัยไปทางนั้น เช่น ผู้ชายมีกากบาทข้างซ้าย นิสัยมักจะหนักไปทางหญิง คือเรียบร้อย และเช่นเดียวกัน ผู้หญิงมีกากบาทตรงกลางฝ่ามือทางด้านขวา มักใจร้อนกล้าหาญเหมือนนักรบ รักความยุติธรรม นิสัยละไม้คล้ายกับผู้ชายเลย ส่วนใหญ่ ลายมือที่มีเส้นกากบาทกลางฝ่ามือ จะเชื่อมทำให้ดูเป็นลายมือที่ขาดอยู่แล้ว แต่มีสติปัญญากล้า กล้าที่จะคิด กล้าที่จะตัดสินใจ ในช่วงเวลาที่ต้องใช้ความร้อน หรือความกล้า ก็ใช้เป็น และเวลาที่จะเย็น ก็จะเย็นเหมือนน้ำแข็งเลย แต่มักจะมีปัญหาเรื่องความรัก สำหรับคนที่มีความอ่อนไหวในเรื่องความรักมากๆ จะคล้ายรำคาญหรือระแวงเรื่องความรักได้ง่าย ทำให้หลายๆคนไม่ประสบความสำเร็จในเรื่องของความรัก แต่ก็ไม่ทุกคนไป แต่สำหรับคนที่มองข้าม กลับอยู่ได้ และมีความสุขกับเรื่องความรัก เส้นกากบาทบนฝ่ามือ คือเส้นสัมผัสที่หก หรือคนช่างสังเกต ถ้านำไปสอนใคร หรือเป็นห่วงใครได้ดี แต่ถ้านำมาใช้กับตนเอง โดยเรื่องความรัก ถ้าไม่ตลกนำ หรือหัวเราะนำ ก็จะกลายเป็นคนหวาดระแวงได้ เช่น ความฉลาด นำไปสังเกตพฤติกรรมจับผิดแฟน คนรัก ก็จะชอบจับผิด ทำให้หลายคนอยู่ด้วยไม่ได้ แต่คนที่มีกากบาทกลางฝ่ามือ จะมองแล้วนำมาปรง มองข้ามเรื่องเล็กๆน้อยๆ คนรักก็จะไม่หวาดระแวง กลับกลายเป็นเอาใจเก่ง มีความสุข ดูแลครอบครัวเป็น จงมองง่ายๆ หรือสังเกตง่ายๆจากหมอดูบางท่าน ที่ล้มเหลวเรื่องความรักอยู่ตลอดเวลา ทั้งๆที่เป็นคนดัง และฉลาด และเป็นที่ปรึกษาให้กับใครๆตลอด เพราะอาจเกิดความฉลาด และช่างสังเกตเกิน จนเกิดความกลัว ทั้งๆที่รักคู่ครองของตนเองมากๆ แต่พอเกิดช่องว่างระหว่างจิตใจ จะเกิดเป็นหลุมดำ ขยายความคิดมากอยู่ตลอด แต่สิ่งแก้ไขคือ คิดบวก มองโลกในด้านดี จะมีความสบายใจออกมา ทำให้พูดแต่สิ่งที่ดี และน่าฟัง คนอยู่ใกล้ตัวก็จะมีความสุขไปด้วย และรักกันนานๆ เห็นถึงความหมายของคนที่มีความสังเกตหรือยัง ถ้าไม่รู้จักนำมาใช้ให้เป็น สิ่งที่มีก็เป็นดาบสองคมได้เช่นกัน ทีนี้คงรู้แล้วว่า ทำไมหมอดูบางคนจึงต้องติดตลกและติงตอง เป็นเพียงความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟัง